คุณเปิ้ลสวัสดีค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำ hairline ได้กี่วันแล้วนะ
วันนี้วันที่ สิบ เองค่ะ
สิบเอ็ด
อ่ะ สิบเอ็ด เหรอ
สิบเอ็ดอืมโอเค
ใช่ผ่าตัดวันที่ สิบค่ะ
จ้ะ อยากให้บอกความรู้สึกนิดนึงหลังผ่าตัด
ก
เปลี่ยนไป็แค่ไหน
เปลี่ยนไปเยอะมากเลย <chuckles>
อืม โครงโครงสร้างเดิมของคนไข้จะแบบหน้าผากกว้างมาก
จากหน้าผากมาใช่
แล้วก็เป็นเหลี่ยมเนาะ อันนี้อันนี้คือคุณหมอปรับให้แบบว่าโค้งแบบรับกับหน้ามากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
คือลงได้เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็เรื่องแผลเป็นยังไงบ้างคะที่คุยกับคุณหมอ
อ่า คุณหมอก็บอกว่าแผลก็โอเคอะค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
แผลสวย
อืม
ค่ะ
ปกติเราจะนัดตรวจ hairline ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ แต่เนื่องด้วยคนไข้ต้องกลับต่างประเทศเนาะ ก็เลยนัด
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ด วัน เนี่ยค่ะ แผล สิบเอ็ด วันก็ประมาณนี้ ก่อนทำเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะคะ พอดีคนไข้ <laughs> เออไม่อยากให้เปิดหน้านิดนึงเนาะ โอเค อยากบอกกับคุณหมอยังไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณคุณหมอมากค่ะที่ อืม เปลี่ยนไปเยอะมากเลย <chuckles> บอกไม่ถูกใช่ค่ะ
ค่ะอืมแค่ลดความกว้างลงหน้าก็หวานลงเยอะเลย
ใช่ใช่ค่ะคือหน้ามันบาลันซ์กันหมดเลย
ใช่
ค่ะ
โอเค ชอบเนาะ
ชอบมากค่ะ
happy นะ
ใช่ค่ะ
อืม โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ